ในช่วงเวลาที่มืดมิดไร้ทางออก ในช่วงเวลาที่ความทุกข์ถาโถมกระหน่ำ ในช่วงเวลาที่ท้อแท้สิ้นหวังหมดสิ้นหนทาง ในช่วงเวลาที่หวาดกลัวกังวลและสับสน ลูกขอยึดพระสัญญาของพระองค์ เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา พระเจ้าที่รัก พระองค์ทรงรับรู้ถึงความเจ็บปวด และภาระหนักที่ลูกกำลังแบกอยู่ พระองค์ได้ยินทุกถ้อยคำที่ลูกเปล่งออกมาจากคำวิงวอนและเสียงร่ำไห้ สายตาของพระองค์จับจ้องและเฝ้ามองดูลูกอยู่ ไม่มีเวลาใดที่พระเจ้าละสายตาไปจากลูก ไม่มีเวลาใดที่พระองค์ไม่ทรงห่วงใยลูก ลูกขอบคุณความรักที่มั่นคงและพระสัญญาที่เป็นจริง ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน